มาถึงแล้วนะคะ ลุงป้ากับทีมงาน สวัสดีค่ะ อยู่กับย่าอาชินะคะ ทีมงาน มาถึงแล้วลุงป้า โอ้ ของนะคะ FC ขนมาเต็มคันรถ เยอะมากนะคะ โอ้ โอ้โห โอ้โห ได้อะไรนะ มีอะไรมาฝากเนาะ
โอ้ย มีไข่เค็มทหารมาฝากย่า
ไข่เค็มทหารเหรอ โอ้ ไข่เค็มทหารเป็นยังไง
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
ป้าซื้อไข่ทหารมาฝาก
บ่
รู้ไหมไข่ทหาร
ไข่ทหารเป็นยังไง ไข่ทหาร
อาบน้ำอยู่ก็ออกมาเลย
โอ้
ไข่เค็มทหาร
หมากส้มโอ หมากอันนี้ หมากนาวยักษ์
บักนาวยักษ์
มาแล้ว มาแล้ว
หมากนาวยักษ์
อาบน้ำอยู่ก็วิ่งออกมาเลย
รู้ได้ยังไงว่ามา
เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้า อาจารย์มาเฮ็ดที่เจ้า
ได้ยินเสียงเหรอ ได้ยินเสียงเหรอ
ดราม่าที่ไหน ตุกค่อยถ่ายซื่อๆ บ่ได้ดราม่า ไป
เอาไป ไป
ออกจากห้องน้ำก็วิ่งเลย
ขนสับปะรดเข้าบ้านก่อน เอา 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 เอา
เฮ้ย เฮ้ย ดีใจ ดีใจ ดีใจ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่สนใจเขาเลย สนใจกระปุก
ทำอะไรอ่ะ
เอา เอา
เอาลงแม่แล้ว
เอ๊ะ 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 มา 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 ดมกลิ่น ดมกลิ่นว่าใคร ใคร คุ้นคุ้น ดมกลิ่น
หลงแม่เลย
เอ๊ะ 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 มา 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 เอ๊ะ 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 มา มา
รีบเลย รีบเลย ได้ยินเสียงรถก็ โอ้โห ใช่หรือเปล่า ก็เป็นยังไงบ้าง ก็เงียบปกติ
มา มา
ช่างใหญ่ไม่อยู่ก็เหงา
ไป เข้าไป เข้าไป
เหงาแล้ว ไม่ได้ยินเสียงเจ้า ไม่ได้ยินเสียงเสือ
สำรวจแล้วว่ามีอะไรมาฝากบ้าง เลโก้มาแม่บักเลโก้หรือบักคนอื่นมาแม่
อารมณ์ หาสถานที่ บางที่เราเคยไปมันก็สภาพที่เราอยู่ ที่แม้แต่เสือสนุก ก็ไปเที่ยว ไป สวนน้ำเล่นๆเล็กๆเราบ้าง ที่จะเสือมาเที่ยว ก็บอกว่าเหมือนกับได้ไปเที่ยวกับเราด้วยนะครับได้หัวเราะได้ขำได้ฮา กับสิ่งที่เขาได้ทำอยู่ ขอบคุณจริงๆเลยแล้วก็ ขอบคุณไปยัง เจ้าของสถานที่
เอาสิเลยตัวนึงเดี๋ยวไปสิเลยแล้ว
เจ้าของ
ไปไหนแล้วตัวนั้นน่ะ
สถานที่พักที่ให้การต้อนรับคุณลุงป้าแล้วก็ทีมพวกเราอย่างดีมากนะเราไปตรงไหนนะเราก็ นะได้ ถูกพูดถึงนะถูกเชิญชวนนะมาต้อนรับด้วยตัวเองอย่างผู้จัดการสวนนงนุชก็มาต้อนรับด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
อืม
เจ้าของ ท้องที่ รีสอร์ทนะ
รีสอร์ท
บ้านพูลวิลล่าคุณบลูก็มารอต้อนรับด้วยตัวเอง
อืม ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ผู้จัดการพัทยาปาร์คที่เราขึ้นหอคอยไปกินอาหารทะเลซีฟู้ดผู้จัดการของพัทยาปาร์คก็มารอรับด้วยตัวเองอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่า
ค่ะ อืม ประทับใจเนาะ
ประทับใจมากนะครับที่เขา
อืม
อืม
ให้ความสำคัญกับเรานะฮะเพราะพี่เสือเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยนอกจากว่าการไปของเราไปถ่ายให้เขา
ค่ะ
รู้จักสถานที่เหล่านั้นให้มียอดวิวให้มี การเห็นมากขึ้นเหมือนเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์
อืม
นั่นคืออีกส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่ง
เป็นการโปรโมท
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราถือว่าเราได้รับเกียรตินะฮะเขา
อืม
นะเข้าใจเรานะว่า นะสิ่งที่พวกเราไปนั่นคืออะไรนะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆสถานที่ด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็สนุกจริงๆนะอย่างโชว์ล่าสุด ล่าสุดที่เราไปดูคือปลาโลมา
อืม
ปลาโลมา
นะ ก่อนที่จะกลับเนี่ยนะฮะหลายท่านก็
อืม
นะคงจะเห็นในคลิปของป้าแตนชาแนลแล้วนะฮะเห็นน้องโอม ถ่ายรูปตลอดการแสดง1 ชั่วโมง
โอ
ไม่วาง้โทรศัพท์เลย
ไม่วางโทรศัพท์เลยนะเขาชอบมากนะฮะ
ซูมนะ
อ๋อ เห็นอยู่ป้า
ก็ถือว่าอย่างน้อยเนี่ย
ตากล้องให้แม่
พี่เสือถือว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ทำให้ FC ได้เห็นน้องโอมในครั้งนี้เยอะสุดแล้ว ตั้งแต่เอาตรงๆเนาะ ตั้งแต่เราอยู่ตรงนี้มา 3-4 ปีเนี่ยนะ หลายคนบอกว่านี่แหละเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นน้องโอมนะฮะ น้องโอมคือให้ได้ถ่ายนะครับ แต่ว่า
อันนี้ครั้งแรกของเสือ ที่น้องโอมแบบเขาเห็นโอม แต่ของเราเนี่ยเป็นทริปที่ไปเที่ยวสวนสนุก
อ๋อ อ๋อ ครับ
โอมเขาสนุกสนานตั้งแต่นั้น แต่อันนี้เป็นครั้งแรกของเสือเนาะ ที่ได้สัมผัสโอม
ได้สัมผัส ได้พูดคุย ได้คลุกคลีแล้วก็
แบบโอ้โห
พี่เสือถ่ายคลิปทุกครั้ง พี่เสือก็จะให้น้องดูก่อนว่า อ่ะ โอมมันเห็นประมาณนี้นะ
ใช่
โอเคไหม โอเค
คือต้องขออนุญาตเขาก่อน
ได้ครับ
โอ้
โอเค ได้ครับ
ได้
เขาก็โอเค
เห็นนี้ไหม เอาหน้า
แม่ๆ ก็ใจฟู
ได้ ลงได้ครับ ลงเลย เออ เขาจะบอก
แม่ๆ ใจฟูมาก เห็นคอมเมนต์ทุกช่องมา โอ้ ดีใจได้เห็นน้องโอมออกมาหน้าสื่อบ้าง แล้วก็เล่นสวนสนุก
ล่าสุดถ่ายรูปคู่กันสี่คน เออ
นั่นแหละ ปกคลิปของป้าแตนชาแนลนะ
ค่ะ ไม่ ตอนแรกน้องจะไม่เข้าเฟรม
ค่ะ
เลยพวกเราบอกว่าให้ช่องป้าถ่าย เออ พวกเราจะไม่ถ่าย งด เออ น้องก็เลยยอมไป
ครับผม แล้วก็
แล้วป้าก็พูดด้วยเนาะ ป้าก็พูด แล้วมันแบบอยากเห็นภาพครอบครัวนะ เราบอกอย่างนี้ แต่น้องก็เลยไป โอ้ย ดีใจมากเลย แบบได้ภาพ
โดยส่วนตัวพี่เสือเอง พี่เสือก็ดีใจที่มีคนชื่นชมเราในทางที่ดีเยอะมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
คอมเมนต์เข้ามา
อ้าว มันร้อนบอก
ดับแล้ว
โอเคครับประมาณนี้
ค่ะโอเคนะ ประมาณนี้ ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณคนที่อยู่ที่นาด้วย
เออ
เออ
แม่แม่พี่
จ้ะ ไม่ได้หายนะ ไปตรวจดูว่าต้นไม้ต้นอะไรห้อยตะหล่องตะแหล่งไม่ได้หาย รถเก๋งยังครบ ของแอนก็ยังครบ รถก็ยังครบ
ต้นไม้ยังอยู่นะ
อยู่ อยู่
มอไซค์อยู่ไหม
อยู่ มอไซค์อยู่ มันครบหมด
โอ้ น่ารักมากเลยนะคะ
เขาดูแลอย่างดี
เดี๋ยวให้ขนมย่าชีไว้ทานนะ
ดูแลอย่างดี
นี่ฮะ
โอ้
จากอะไร
จากไหนนะ
จากอเมซอนฮะ
โอ้
เออ ขนมไดฟูกุ
เหรอ
ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะ แต่อยู่ที่เมืองไทยค่ะ
อ๋อ จ้า
อร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ ได้แล้วแนน ค่าเฝ้าบ้าน
เออ แล้ว
ของฝาก
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ เลย
จ้า จ้า จ้า
โอ้ ของเสือเมมเต็ม